สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมในช่วงเวลาของ Speed News นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารในโลกของยานยนต์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถอัปเดตกับเราได้ถึง สี่ ช่องทางด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ True Vision เจ็ดสิบสอง Speed Channel ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สปีดแชนแนลไทยแลนด์ ดอท คอม และตอนนี้มีเพิ่มมาอีก สอง ช่องทางแล้วนะคะ นั่นก็คือ พี เอส ไอ True ที วี ช่อง ยี่สิบสี่ และยังมีเคเบิลท้องถิ่นนะคะ ซี ที เอช ด้วยค่ะ สี่ ช่องทางก็สามารถอัปเดตเรื่องราวต่างๆ ในโลกของยานยนต์กับเราสองคนนะคะ เช่นเคยคุณพัทราอภิญญาวาสและดิฉันชัญญาภากรพัฒน์ค่ะ
ค่ะวันนี้มาขอเริ่มกันที่ข่าวร้ายนะสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะเนื่องจากว่าปตทค่ะเตรียมที่จะปรับขึ้นราคาขายปลีกน้ำมันในประเทศนะคะทั้งเบนซินและก๊าซโซฮอลขึ้นลิตรละห้าสิบสตางค์ค่ะส่วนน้ำมัน
ค่ะ อืม
อี แปดห้า นะคะปรับขึ้นลิตรละสามสิบสตางค์ขณะที่น้ำมันดีเซลเนี่ยยังคงราคาเดิมอยู่นะคะโดยจะให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ห้านาฬิกาของวันที่สิบเอ็ดตุลาคมเป็นต้นไปค่ะคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะก็อาจจะยังพอมีเวลาไปเติมน้ำมันกันได้นะคะ
ค่ะ ค่ะแหม ค่ะ ดิฉันเพิ่งรู้สึกว่าเพิ่งลดราคาน้ำมันมาเองนะ ขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะคะ แหมจริงก็ต้องอัปเดตกันเป็นวันต่อวันไปเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วค่ะ ไปเริ่มต้นช่วงนี้ของ Speed News กันด้วยเรื่องราวของคุณผู้ชมที่มีพฤติกรรมชอบขับปาดหน้านะคะ ชอบแซง ชอบเบียด ชอบแทรกคอสะพานนี้งานนี้ต้องระวังระมัดระวังกันนิดนึงแล้วนะคะ เพราะว่าผู้บังคับการตำรวจจราจรเนี่ยเขาเตรียมที่จะติดกล้องแล้วนะคะสำหรับผู้ที่มีพฤติกรรมดังกล่าวนะคะ โดยจะมีโครงการนำร่องถึง สิบ จุดก่อนนะคะแล้วก็จะสามารถจับตัวคนที่มีพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้แหละค่ะ ชอบขับปาดหน้า ชอบเบียดเลน ชอบแทรกคอสะพานนะคะ พลตำรวจตรีปิยะตะวิชัย ผู้บังคับการตำรวจจราจรเขาบอกว่ามีโครงการติดตั้งกล้องจับผู้ที่ขับขี่ที่ชอบปาด ชอบเบียด ชอบแทรกคอสะพาน แล้วก็ชอบแทรกทางร่วมทางแยกอื่นๆนะคะ ก็เลยส่งผลกระทบให้เกิดปัญหาการจราจรเป็นอย่างมากค่ะ อย่างเช่นนะคะ ที่ถนนลาดพร้าวขาออกนี่นะคะ หน้าเดอะมอลล์บางกะปิมีพฤติกรรมอย่างนี้เยอะๆเนี่ยนะคะ ทำให้ถนนลาดพร้าวนั้นมีรถติดยาวกว่า เจ็ด กิโลเมตรทีเดียวนะคะ
อืมค่ะ
ที่ผ่านมานั้นก็มีการใช้กล้องจับรถฝ่าสัญญาณไฟจราจรหรือว่า Red Light Camera สามสิบ ทางแยก ซึ่งถือว่าได้ผลดี เนื่องจากว่าสถิติการจับกุมผ่านกล้องดังกล่าว ก็พบว่ามีผู้กระทำความผิดลดลงนะคะ โดยกล้องดังกล่าวนั้นจะมีหลักการทำงานเช่นเดียวกันกับ Red Light Camera นั่นก็คือจะมีเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหว หากว่ามีรถปาดหน้านะคะ หรือว่าเบียดบริเวณเส้นทึบนั้นจับภาพทันทีเลยนะคุณกวางนะคะ
อืมค่ะ
ก่อนที่จะส่งหมายไปเรียกเก็บค่าปรับถึงบ้านกันเลยทีเดียวในงานนี้นี่แบบว่ามีหลักฐานให้เห็นชัดเจนนะคะ หนีไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งขณะนี้ค่ะกำลังเริ่มเขียนโครงการและก็จะเริ่มนำร่องก่อนนะคะ สิบ จุด ซึ่งกำลังลงพื้นที่สำรวจว่าเป็นจุดใดอาจจะเป็นจุดที่มีปัญหาการจราจรมากๆนะคะ ปัญหามากก็จะเริ่มติดก่อนนะคะ และในแต่ละจุดนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณ ห้า ล้านบาท เมื่อติดตั้งแล้วจะประเมินผล หลังจากนั้นอีก หก เดือนนะคะ หากว่ามีผลตอบรับที่ดีเนี่ยจะขยายโครงการเพิ่มนะคะ งานนี้ สิบ จุดปุ๊บอาจจะมีทั่วทั้งกรุงเทพมหานครเลยนะคะ คุณผู้ชมที่มีพฤติกรรมดังกล่าวนี้ตอนนี้ก็หนาวๆร้อนๆกันบ้างแล้วนะอืม
อ่าเมื่อก่อนก่อนจะปาดก่อนจะเบียดเนี่ยก็ดูเอ๊ะมีตำรวจไหมนะถ้าไม่มีอาจจะปาดนะแต่ว่าตอนนี้นะต้องกลัวแล้วนะคะมีกล้องคอยดูแล้วนะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ
อ่าตอนนี้ <laughs> ค่ะ มีกล้องเออ ถูกต้องค่ะอืม
มีคนคอยจับตาดูอยู่ตลอดเวลานะ
งานนี้นี่เรียกว่าออกหมายจับไปถึงบ้านเลยนะตามตัวกันได้ติดๆเลยนะค่ะอืม
ไม่รู้ตัวเลยนะ อ่าเราไปดูอีกหนึ่งปัญหานะคะปัญหาการจราจรรถติดเนี่ยนะคะทางด้านของสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรนะคะก็ออกมาเก็บสถิติการใช้ความเร็วทั่วกรุงเทพมหานครในปีนี้พบว่าลดลงนะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วค่ะและก็เตรียมที่จะเสนอโมเดลเหลื่อมเวลาแก้ปัญหาจราจรกับที่ประชุมด้วยโดยนายจุลาสุขมานพนะคะผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือว่าสนขนะคะท่านกล่าวค่ะว่าจากการเก็บสถิติการใช้ความเร็วของรถบนถนนทั่วกรุงเทพพบนะคะว่ามีความเร็วเฉลี่ยลดลงจากปีที่แล้วโดยในช่วงเช้าเนี่ยลดลงจาก สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหลือ สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนในช่วงเย็นนะคะลดลงจาก ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหลือ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะเนื่องจากปัจจุบันนะคะมีรถยนต์เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันสองร้อย คันต่อวันทำให้การจราจรนั้นคับคั่งและก็ติดขัดในหลายพื้นที่จึงทำให้ไม่สามารถใช้ความเร็วได้ค่ะโดยเฉพาะถนนพหลโยธินเพชรบุรีและเพชรเกษมนะคะซึ่งมีจุดคอขวดที่เป็นปัญหาอยู่เป็นจำนวนมากการนี้ก็เลยเตรียมที่จะหารือกับทางตำรวจนะคะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาโดยการย้ายจุดกลับรถหรือว่าป้ายรถเมล์ในจุดที่เป็นคอขวดเพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัดค่ะนอกจากนี้นะคะในการประชุมคณะกรรมการจัดการจราจรหรือว่าคจรที่จะประชุมกันในสัปดาห์หน้าทางสนขก็จะเสนอโมเดลเหลื่อมเวลาเพื่อแก้ปัญหาจราจรติดขัดโดยใช้วิธีขอความร่วมมือนะคะโรงเรียนและก็บริษัทเอกชนให้เปลี่ยนเวลาเข้าเรียนและเข้างานเหลื่อมเวลากันโดยอาจจะเริ่มทดสอบบนถนนเกียรติกายและถนนสามเสนก่อนนะคะเนื่องจากเป็นถนนที่มีปัญหาการจราจรติดขัดเพราะมีโรงเรียนอยู่จำนวนมากอย่างเช่นตอนเวลา เจ็ดโมงครึ่ง แปดโมงครึ่ง แล้วก็ เก้าโมงครึ่งเนี่ยนะคะส่วนช่วงเย็นก็อาจจะให้เลิกงานเหลื่อมล้ำกันไปนะคะโดยที่ผ่านมาเนี่ยได้เริ่มใช้วิธีการนี้กับหน่วยงานราชการบ้างแล้วแต่ก็ยังไม่ค่อยได้ผลมากนักนะคะเรื่องนี้ก็อาจจะดูกันต้องเป็นหนังเรื่องยาวนะต้องดูกันในระยะยาวนะคะว่าการเหลื่อมระยะเวลาการเข้างานเลิกงานเนี่ยจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรได้มากเพียงใดค่ะ
ค่ะ ค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่รู้สึกเบื่อหน่ายกับรถติดแบบนี้นะคะ หันมาใช้รถไฟฟ้ากันบ้างดีกว่านะคะ
อ่าค่ะ
และคุณผู้ชมที่รอรถไฟฟ้าสายสีเขียวในส่วนของแบริ่งสมุทรปราการนั้นนะคะ งานนี้รฟม.เขาออกมาบอกแล้วนะคะ ว่าตอนนี้นั้นมี สาม บริษัทนะคะเข้ามายื่นข้อเสนอประกวดราคางานระบบรางของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวแบริ่งสมุทรปราการ โดยคณะกรรมการจะได้ทำการพิจารณาและประเมินผลกันต่อไปค่ะซึ่งคุณยงสิทธิ์โรจน์ศรีกุลผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม.ก็ได้บอกว่านะคะ ตามที่รฟม.นั้นได้ประกาศเชิญชวนให้บริษัทที่สนใจ ซื้อเอกสารประกวดราคางานระบบรางสัญญาที่สอง โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวในช่วงของแบริ่งสมุทรปราการ ซึ่งมีบริษัทสนใจมาซื้อเอกสารกัน เก้า ราย และก็กำหนดให้บริษัทที่สนใจนั้นยื่นข้อเสนอในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมานั้นนะคะ ตอนนี้ค่ะผลก็ปรากฏว่ามีบริษัทมายื่นข้อเสนอจำนวน สาม รายนะคะ ได้แก่บริษัทอิตาเลียนไทย เดเวล็อปเมนต์ จำกัดมหาชน บริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน และกิจการร่วมค้า สเต็ก เอ เอส ซึ่งขั้นต่อไปนะคะ คณะกรรมการก็จะได้พิจารณาข้อเสนอการประกวดราคา จะทำการพิจารณาและประเมินผลการยื่นข้อเสนอต่อไปตามแผนงานก็คาดว่าจะสามารถลงนามสัญญาว่าจ้างกันได้ค่ะ แล้วก็น่าจะเริ่มก่อสร้างกันประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่วนการก่อสร้างงานโยธามีความคืบหน้าไปแล้วนะคะ ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะนิดนึงเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการรื้อย้ายสาธารณูปโภค โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวในช่วงของแบริ่งสมุทรปราการ มีโครงสร้างรถไฟฟ้าแบบยกระดับตลอดเส้นทางระยะทาง สิบสาม กิโลเมตรด้วยกันนะคะ จะเริ่มต้นตั้งแต่ซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยเจ็ด หรือว่าแบริ่ง และจะไปสิ้นสุดโครงการบริเวณหน้าสถานีไฟฟ้าย่อยบางปิ้ง มีสถานียกระดับ เก้า สถานี โดยจะก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดให้บริการได้นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ คุณผู้ชมที่รอคอยรถไฟฟ้าเส้นทางนี้นะคะ ก็รอคอยกันนิดนึงนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีเขียวไว้คอยให้บริการแล้วนะคะอืม
อ่ะอีกห้าปีนะคะรอกันไปนะคะจากเรื่องของรถยนต์รถไฟไปดูเครื่องบินกันบ้างดีกว่านะคะโดยการบินไทยนะคะเขาเปิดตัวกรรมการผู้อำนวยการใหญ่คนใหม่ไปแล้วนะคะและท่านก็เริ่มปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วด้วยนะคะโดยมีการเสนอแผนงานนะคะปรับเพิ่มเที่ยวบินนะคะให้มีความถี่มากยิ่งขึ้นรวมไปถึงมีการปรับราคาตั๋วให้มีความยืดหยุ่นและก็จำหน่ายตั๋วโดยสารนะคะผ่านระบบออนไลน์ให้มากขึ้นด้วยค่ะโดยนายสรจักรเกษมสุวรรณนะคะกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นวันแรกนะคะโดยถือฤกษ์เวลา
ค่ะ ค่ะ
เก้านาฬิกาเก้านาทีเดินทางมาถึงสำนักงานใหญ่การบินไทยค่ะหลังจากนั้นนะคะได้เดินทางเข้าประชุมร่วมกับพนักงานฝ่ายบริหารและพนักงานระดับผู้จัดการกองขึ้นไปหรือว่าเทียบเท่านะคะที่ห้องประชุมออดิทอเรียมเพื่อมอบนโยบายและแนวทางการทำงานก่อนที่จะมีพิธีรับมอบตำแหน่งนะคะจากนายโชคชัยปัญญายงรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่การบินไทยในเมื่อวานนี้ไปแล้วนะคะโดยนายสรจักรนี่นะคะได้รับการสรรหาคนเดียวนะคะในตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่โดยจะหมดวาระการดำรงตำแหน่งนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือว่าเป็นระยะเวลา สองปี ห้า เดือนเพราะว่าท่านจะมีอายุครบ หกสิบ ปีนะคะจึงไม่ได้นั่งตำแหน่งนี้ครบ สี่ ปีโดยจะมีการประเมินผลการทำงานนะคะทุกๆ หก เดือนด้วยกันประเมินครั้งแรกนะคะคือมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และก่อนหน้านี้นะคะท่านก็เคยดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบมจ.อสมท หรือว่า เอ็ม คอท มาก่อนค่ะ
เอ่อมันก็มีสิ่งที่ต้องทำในช่วงระยะเวลาไตรมาสนี้อยู่อยู่สองสามเรื่องที่น่าจะต้องรีบทำได้ก่อนที่จะถึงแผนดังกล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ผมเห็นว่าสองสิ่งที่เราควรจะเร่งทำอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการปรับปรุงเอ่อเรื่องของคุณภาพบริการนะครับ โดยเฉพาะการปรับปรุงเพื่อจะเน้นในเรื่องของ Thailand Branding บนเครื่องไทยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ในยามที่เวลานี้เราได้เราได้เครื่องใหม่มา เราเอาเครื่องเก่าไปทำที่นั่งใหม่ เพราะฉะนั้นไอ้บรรดาเครื่องและที่นั่งเนี่ยในช่วงไตรมาสนี้และในช่วงปีหน้าจะถึงกรกฎาคมเนี่ยมันจะมาใหม่หมดแล้ว ถึงกรกฎาคมนี้เครื่องจะมาใหม่กันหมดนะครับ และที่นั่งก็จะใหม่หมด เพราะฉะนั้นการเพิ่มคุณภาพภายในเครื่องนะครับ ผ่านแนวคิด Thailand Branding เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะคุณสรจักรก็บอกนะคะว่าถึงแผนการทำงานว่าจะมีการปรับเพิ่มเที่ยวบินให้มีความถี่มากขึ้น รวมถึงมีการปรับราคาตั๋วให้มีความยืดหยุ่น พร้อมทั้งจะสนับสนุนการทำการตลาด และจำหน่ายตั๋วโดยสารผ่านระบบออนไลน์ให้มากขึ้นค่ะ แล้วก็เพิ่มเที่ยวบินในเส้นทางที่มีอยู่แล้ว หลังจากที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ได้รับการแก้ไขปัญหาความแออัด เมื่อจำนวนผู้โดยสารราว แปด ล้านคน ย้ายไปใช้บริการท่าอากาศยานดอนเมืองแทนค่ะนอกจากนี้ก็ยังเตรียมที่จะเสนอแผนธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ซึ่งท่านก็จะพบกับคณะกรรมการบริษัทครั้งแรกในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ ขณะเดียวกันก็จะสร้างจุดขายให้กับการบินไทย ที่เน้น Thailand Branding เพื่อสร้างความแตกต่างในการแข่งขันผ่านอาหารไทยบนเครื่องนะคะ รวมไปถึงสินค้า โอท็อป และก็ผ้าไทยด้วยค่ะ
ค่ะยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะก็คาดว่าหลังจากที่การบินไทยรับทยอยรับมอบเครื่องบินใหม่ไปถึงกลางปี ห้าหก และการปรับปรุงอุปกรณ์ภายในเครื่องบิน จะทำให้ฝูงบินของการบินไทยนั้นนะคะ มีความทันสมัยเพิ่มประสิทธิภาพการแข่งขัน จึงมองว่าอนาคตของการบินไทยนั้นน่าจะไปได้ด้วยดีมากเลยนะคะ และเชื่อว่าการบินไทยมีโอกาสสูงในการทำกำไรเช่นกันค่ะ เนื่องจากเห็นว่าตลาดอาเซียนและก็ตลาดเอเชียนั้นยังมีโอกาสเติบโตสูงอยู่นะคะ โดยเฉพาะจีน อินเดีย รัสเซีย และญี่ปุ่น ที่มีโอกาสขยายทั้งเที่ยวบินและจำนวนผู้โดยสาร ซึ่งมองว่าอีกนานเลยค่ะกว่าตลาดจะอิ่มตัว ก็จะน่าจะสามารถสร้างรายได้กันได้อีกมากเลยนะคะ ก็เอาใจช่วยการบินไทยด้วย เพราะว่าถือว่าเป็นการบินแห่งชาติเลยนะ เป็นเชิดหน้าชูตาของบ้านเราด้วยนะคะอืม
พูดถึงสินค้าโอท็อป แล้วเนี่ยนะคะ มีหลายแบรนด์ด้วยกันที่ถือว่ามีคุณภาพมากๆนะคะ
ค่ะ
ถ้าได้รับการส่งเสริมเนี่ยออกไปนอกประเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนไทยได้เป็นอย่างดีนะคะ
ใช่ค่ะ
และก่อนจะไปช่วงที่สองนะคะ เรามีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ จากทางด้านของ ยามาฮ่า ค่ะคุณผู้ชม เชิญชวนผู้ที่สนใจนะคะ รับชมการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบในรายการ Yamaha Cup Race สอง พันสิบสอง นะคะ สนามที่ สี่ แล้วค่ะ โดยภายในงานก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะ จากทาง Yamaha ไม่ว่าจะเป็น ที ที เอ็กซ์ Bike Stunt Show นะคะ ดีกรีแชมป์ระดับประเทศไทย แล้วก็ยังเร้าใจไปกับการโชว์ Sexy by Watch นะ มาทุกงานงานนี้นะคะและปิดท้ายกันด้วยความสนุกจากคอนเสิร์ตของ
อ่า ใช่ค่ะ
Buddha Bless นะคะ ทั้งหมดนี้จะเริ่มในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้นะคะ ที่ลานทุ่งศรีเมือง บริเวณโซน ซี จังหวัดราชบุรีนะคะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปย้ำว่าชมฟรีตลอดการแข่งขันค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจนะคะ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงไปกันได้ค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้ไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนดีกว่านะคะ ช่วงหน้า Speed News มีความเคลื่อนไหวของเซบาสเตียนเวทเทลมาฝากนะคะ ในศึก เอฟ วัน Japanese Grand Prix จะเป็นอย่างไรติดตามชมช่วงหน้าค่ะ